สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาจ้าแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวแนวทางของวันพุธวันที่9เดือน4จ้ะเดือนเมษายน2568จ้ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้ะสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าด้วยเนาะจ้ะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางนะช่อง YouTube ด้วยกันเนาะทุกคนทุกท่านเลยที่มารับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเส้นเดียวกันจ้ะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันที่9วันพุธมื้อนี้จะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจะผลแนวทางของวันที่7เดือน4วันจันทร์ที่ผ่านมาจะสำหรับสูตรเม็ดเดียวของเฮาจ้าเด่นวิ่งรูดตัวเดียวฟันตัวเดียวจับให้เป็นแนวทาง8คู่ สำหรับเม็ดเดียวขึ้นชื่อคำว่าเม็ดเดียวเนาะ ถือว่าเสียวาบเสียวาบกันเลย สำหรับลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียววันที่7ที่ผ่านมาสำหรับเลขเด่นให้เด่นหาวิรุธหาฟันไปที่5จ้ะตัวเดียวแข็งแข็งเลยสำหรับเลขเด่นวิ่งรูดของเฮาจ้ะ สำหรับผลเข้ามา6ตัวคือ5 2 8 1 5 9สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮาขอสรุปให้แบบง่ายๆละกันเนาะ สำหรับ52อันนี้คือเป็นหลาง6ตัวเนาะสำหรับ เลขหลางนี่แอดจะขอสรุปให้2แบบละกันเนาะจะบวกกันเนาะเพราะว่าพี่น้อง FC แต่ละพื้นที่ก็อาจจะแตกต่างกันไปเนาะไอ้ถือว่าบวกกันเนาะจ้ะเด่นหารูดหามาจ้ะอันนี้คือหลางชุด6ตัวจ้ะมาตรงๆ52ตัวเน้นเต็มๆอันนี้คือหลางสุด4ตัวของเฮาเนาะ81ถือว่าพลาดไปสำหรับ3ตัวบนจ้ะ159 2ตัวบน59สำหรับ59บ่พลาดค่ะพี่น้องจ้าเด่นหาวิ่งรูดหาบ่เหลือจ้ะมาเด้งๆเลย59จับคู่เข้าตรงๆด้วยจ้าตัวเน้นเต็มๆบนจ้า โอ้โหกรีดลั่นบ้านเลยอันนี้คือผลสรุปลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของวันที่7ที่ผ่านมาจะยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามหลักการเนาะแนวทางของเฮาเด่นหาวิรุธหามาเด้งๆจับคู่เข้าเต็มๆหลัง6ตัวกระบนตรงๆตัวเน้นเต็มเต็มจ้า ปังคักอีหลี ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามหลักการเนาะจ้า สำหรับลาวพัฒนาแอดจอยลงให้2สูตรเนาะ สูตรเดิมสูตรลักของเฮาจะมาเบิ่งผลงานกันก่อนจ้ะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักนี่ช่วงนี้ถือว่ามากันได้แบบเด้งๆกันเลยทีเดียวเนาะแอดจอยก็ลืมเน้นอัน ลืมนับเด้ล่ะ มาโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งจ้ะสำหรับลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเฮาวันที่7ให้เด่น7กับ8จ้ะ7กับ8เด่น8เข้ามาจับคู่เข้าตรงๆ81ตรงๆเลยเด้อจ้ะ81มาตรงๆล่างสุด4ตัวของเฮาจ้ะสำหรับล่างชุด6ตัวคือ52 52เข้าชุดกัน25สำหรับสูตรเดิมสูตรลักวันที่7นี่เข้าเต็มๆล่าง6ตัวแล้วก็ล่างชุด4ตัวจ้าโอ้โหปังทั้ง2สูตรเลยเนาะวันที่7สำหรับวันที่7นี่คือมาเลขล่าง6ตัวแล้วก็4ตัวสำหรับเม็ดเดียวนี่เด่นหายรูดหามาบน52มาล่างสุด6ตัว52แล้วก็บน59ตรงๆมาเต็มๆ2สูตรเนาะโอ้โห สำหรับวันที่4จ้ะวันที่4เดือน4ลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเฮา4 5มาตรงๆอีกเนาะวันที่2เดือน4จ้ะลาวพัฒนาสูตรเดิมสูตรลักของเฮามาเต็มๆทั้งล่าง6ตัวแล้วก็ล่างสุด4ตัวจ้า สำหรับวันที่31เดือน3เดือนที่แล้วเด่น4มนุษย์4 4 7ตรงตรงตัวเน้นเต็มๆจะเอาแค่นี้พอจะสำหรับสูตรเดิมสูตรลักของเฮาเนาะผู้ใดบ่ตามถือว่าพลาดมากเลย บัวค่ะนอกจากความสุขเล็กๆน้อยๆของแอดจอยเนาะเวลาแนวทางเขาก็ ขอโชว์ผลงานสักนิดหนึ่งเนาะจะเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะจะเวลาแนวทางเขาโอ้แอดจอยดีใจแห้งคักอีหลีเด้ ที่เห็นพี่น้อง FC เขามารับชมแนวทางมีโชค มีไส้กันเนาะจะเมื่อใดแนวทางพลาดนี่แอดจอยก็เศร้าคักเด้เครียดคักที่ได้เวลาแนวทางพลาดนี่ฮะเมื่อใดแนวทางพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเมื่อใดแนวทางเขาก็ บ่กันเนาะจ้ะขอโมขออธิบายสักนิดหนึ่งเนาะความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะ สำหรับวันที่9มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดตัวเดียวฟันตัวเดียวเด่น4วิ่งรูด4จะใส่วิ่งใส่รูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบ4นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะจ้ะพอไอ้จอยจับให้เป็นแนวทางแค่8คู่จะหรือว่าถ้าบ่มัก4บ่ชอบ4สูตรเดิมสูตรหลักของเฮายังมีจ้ะเด่นวิ่งรูดอยู่2ตัวเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้จ้ะจับคู่มี4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 4 0 4 1 4 2จ้าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนเนาะสำหรับเม็ดเดียวของเฮาจ้า เด่น4รูด4เม็ดเดียวเน้น49 41 42 48จ้ะเน้น4คู่สำหรับเม็ดเดียว สำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนาสูตรเม็ดเดียวของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี้เลยจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี้เลยเนาะมักตัวใดชอบตัวใดก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเราจะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆอีกละกันเนาะคอยมาเต็มๆทางบนทางล่างเลยละค่ะเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีมีไส้กัน ทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับลาวพัฒนาวันที่9มื้อหนึ่งและก็เป็นวันศุกร์อีกมื้อหนึ่งเนาะสำหรับวันที่14วันจันทร์นี่เป็นสงกรานต์เนาะจ้ะ ลาวพัฒนาปิดตอนใดมื้อใดก็ถ้าพี่น้อง FC ท่านใดมีข้อมูลดีๆก็อย่าลืม คอมเมนต์บอกแอดจอยได้เนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ท่านใดที่มีข้อมูลดีๆเนาะบอกแอดจอยได้เนาะเฮาสิบ่ได้ลงแนวทางเนาะจ้ะเพราะแนวทางเฮาต้องรอสรุปผลวันถัดไปเลยเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะจ้ะขอให้โชคๆมั่นๆกันทุกคนทุกท่านจ้ะสวัสดีจ้า